คลาสนี้นะคะครูนาจะมานำฝึกยืดคลายความตึงของกล้ามเนื้อช่วงบ่าสะบักไหล่นะคะด้านข้างลำตัวแล้วก็มียืดหลังยืดสะโพกด้วยนะคะเหมาะสำหรับชาวออฟฟิศนะคะหรือคนทำงานประจำนะคะที่ต้องนั่งนานๆค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวไปเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ เหยียดขาสองข้างไปด้านหน้าเลยนะคะ แล้วพยายามนะคะนั่งบนกระดูกรองนั่งนะคะหลายคนงงว่ากระดูกรองนั่งคืออะไรนะคะกระดูกรองนั่งก็คือถ้าเกิดว่าเราเอามือคลำดูมันก็จะเจอนะคะเป็นปุ่มกระดูกอยู่ตรงก้นเนาะอันนั้นคือกระดูกรองนั่งให้น้ำหนักอยู่ที่กระดูกรองนั่งนะคะโน้มตัวไปด้านหน้านิดหนึ่งนะคะแล้วยกหลังขึ้นมาใหม่น้ำหนักจะอยู่บนกระดูกรองนั่งถ้าเกิดว่าเราเอนตัวไปด้านหลังแบบนี้นะคะคนที่นั่งหลังงอคือน้ำหนักจะไม่ได้อยู่ที่กระดูกรองนั่งละจะไปอยู่ที่ก้นกบหรือกระเบนเหน็บแทนนะคะซึ่งจะ เป็นอันตรายในอนาคตระยะยาวเนาะมันจะส่งผลเสียนะคะให้น้ำหนักอยู่ที่กระดูกรองนั่งเลยแล้วยืดหลังล่างขึ้นมาถ้าใครไม่สามารถยืดหลังได้นะคะให้หาบล็อกหรือหมอนเนาะมาหนุนสะโพกไว้ค่ะ ทีนี้เอามือนะคะประคองไว้ที่พื้นด้านหลังแบบนี้ก่อนนะคะเราแกว่งขานิดนึง หายใจเข้าลึกออกยาวนะ กระตุ้นการไหลเวียนเลือดเล็กน้อยนะคะหมุนข้อเท้านิดนึง หมุนไปทิศทางไหนก่อนก็ได้นะคะ ทิศทางละหลายๆรอบ แล้วก็ย้อนกลับ งงละหมุนไปทางไหนก็ได้เนาะไม่ซีเรียสนะคะให้ ข้อต่อเขาได้มีการขยับแล้วก็กระตุ้นน้ำเลี้ยงข้อนะค่ะอันนี้ก้มตัวลงไปใหม่นะคะ แล้วก็ยกหลังขึ้นมาหลังตั้งตรงไว้เนาะทีนี้เราจะเอาขาขวานะคะ ทับบนขาซ้ายแบบนี้ ถ้าใครทำได้ให้งอเข่าเข้ามาแล้วเอาเข่าซ้อนกันเข่าด้านบนซ้อนเข่าด้านล่างไว้ถ้าใครไหวดึงส้นเท้ามาใกล้ๆสะโพกเอาเท่าที่ได้เลยนะคะมือขวาวางไว้ที่พื้นข้างสะโพกขวาชูแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะค่อยๆเอียงตัวมาทางขวานะสไลด์มือขวาไปสไลด์ไปเรื่อยๆเอียงลงมาเท่าที่ได้เลยเปิดอกซ้ายไหล่ซ้ายขึ้นไปนะคะแขนซ้ายพยายามยืดศอกให้ตึงเลยนะคะถ้าเรางอแขนนะคะจะยืดได้ไม่เต็มที่ให้เรายืดศอกให้ตึงเลยถ้าไหวค่ะค่อยๆหย่อนศอกลงไปอีก หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกนะคะยืดนะตั้งแต่สะโพกข้างซ้ายขึ้นมาที่เอวซ้ายนะคะขึ้นมาที่ไหล่นะต้นแขนไปถึงปลายมือซ้ายเลย หัวไหล่ข้างขวาพยายามผ่อนคลายลงนะคะเราจะไม่ดันหัวไหล่ขึ้นมาหาหูแบบนี้นะผ่อนคลายหัวไหล่ลง ค่อยๆยกตัวขึ้นมาค่ะมือขวาช่วยผลักพื้นนิดนึงยกตัวขึ้นมาค่ะลากตัวกลับมาหายใจเข้า หายใจออกค่ะมือขวาวางที่พื้นด้านหลังเนาะแล้วลดมือนะคะมือขวามือซ้ายลงมาจับเข่าค่ะบิดตัวไปทางขวา หายใจเข้าค่ะยืดหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆส่งแรงบิดไปทางขวา เปิดลำตัวไปทางขวานะคะทุกลมหายใจออกค่ะค่อยๆเปิดออกไป ตามมองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลังเลย ขาที่ยืดออกไปด้านหน้านะคะให้กระดกข้อเท้าไว้เฟลกไว้แบบนี้เนาะ หันศีรษะกลับมาด้านหน้าตรงกลางค่ะหายใจเข้าชูมือขวาขึ้น หายใจออกค่ะ เอามือขวามาจับที่ไหล่ซ้าย แล้วคืบไปที่สะบักมือซ้ายจับสะบักขวานะคะจับมาให้ลึกๆเลย แล้วค่อยๆคลายมือออกนะคะข้อศอกซ้อนกันอยู่ตอนนี้นะคะศอกขวาอยู่ด้านบนเอาบิดข้อมือซ้ายมาทางซ้ายจับที่ข้อมือขวา ใครจับไม่ได้ก็เอาหลังมือแตะกันไว้แบบนี้ใครทำได้บิดมาจับข้อมือหายใจเข้าค่ะเลื่อนน้ำหนักมาที่กระดูกรองนั่งนะคะยืดหลังยกอกขึ้นนะคะค่อยๆเงยหน้าขึ้นตามองไปที่มือ หายใจออกค่ะเอาท้องโก่งหลัง ก้มลงมาแล้วก็กดข้อมือลงมา ผสมกับ cat and cow ค่ะหายใจเข้าค่ะยืดหลังยกอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะแมวท้องโก่งหลังกดมือลงนะคะรับรู้ความรู้สึกยืดที่สะบักด้านหลังนะ หายใจเข้าค่ะ ยืดหลังขึ้นยืดอกขึ้นเงยหน้าขึ้น แล้วหายใจออกขมวท้องโก่งหลังโก่งสะบักนะกดมือลงมา หายใจเข้ากลับมาตรงกลางหลังตรงตามแนวธรรมชาติเลยนะคะ หายใจออกค่ะ มือซ้ายนะเราจะกดมือขวาลงมา กดมือขวาลงมา กดลงมาเท่าที่ได้เลยเวลากดลงมาแล้วพยายามให้ไหล่สองข้างนะคะเขายังคงขนานพื้นอยู่เราไม่เอียงตัวมาแบบนี้เนาะ ไหล่นะขนานกันไว้กดลงมารับรู้ความรู้สึกที่สะบักข้างขวานะคะ ลงมาเท่าที่ได้เลยนะคะอย่าให้ปวดมากเกินไปท่านี้นะจะรู้สึกตึงแล้วก็บางคนจะรู้สึกเจ็บได้นะคะเอาเท่าที่ไหวเลย หายใจเข้าค่ะหายใจออกถ้าใครไปต่อได้นะเราดึงมือไปทางขวานิดนึงดึงไปทางขวาไปแล้วก็ไปด้านหลัง นะไม่ต้องบิดตัวตามไปนะคะตัวอยู่นิ่งไว้แล้วไปแต่มือ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะรู้สึกตรงไหน รับรู้ลมหายใจนะคะหายใจได้ผ่อนคลายไหมกลับมาด้านหน้ายกแขนขึ้นมาตรงกลางหายใจเข้าหายใจออกค่ะ คลายมือออกนะเหยียดแขนขวาออกไปค่ะ แขนซ้ายล็อกอยู่ที่ข้อศอกแล้วดึงแขนเข้ามาหาตัว หันหน้าไปทางขวา ยืดศอกขวาให้ตึงนะคะไม่งอศอกถ้างอศอกนะก็จะไม่ยืดเต็มที่นะคะพยายามยืดศอกไว้นะแล้วก็ดึงเข้ามาทุกลมหายใจออกค่อยๆดึงเข้ามา หายใจเข้าลึก หายใจออกดึงเข้ามาอีก รู้สึกยืดตึงที่ด้านนอกไหล่ขวา กลับมาด้านหน้านะคะเปิดแขนออกไปหายใจเข้า หายใจออกค่ะลดมือลงประสานมือที่ด้านหลังสะโพกเลยนะ กดส้นมือเข้าหากันให้แน่นงอข้อศอกเล็กน้อยหายใจเข้าค่ะแอนอกเปิดไหล่เงยหน้า หายใจออกค่ะพับตัวไปด้านหน้าจากข้อพับสะโพก พับจากข้อพับสะโพกคือหน้าท้องจะต้องเข้ามาใกล้หน้าขานะคะเราไม่ใช่ งอหลังแล้วเอาหัวลงมาแบบนี้เนาะ เอาหน้าท้องลงมาหาหน้าขา ลงมาให้มากที่สุดเท่าที่เราจะไปได้ใครทำได้เอาหน้าท้องกดหน้าขาไว้ได้เลยยกแขนขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ หายใจเข้าลึกออกยาว ใครลงมา หน้าท้องไม่ติดหน้าขาก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ขอให้นะคะหลังอยู่ในแนวราบนะคะหลังไม่งอแบบนี้เนาะให้หลังตรงๆไว้ แล้วลงมาได้แค่ไหนแค่นั้น ใครทำได้ก็กดลงมาหรือใครจะเอาหมอนมาสอดไว้ระหว่างหน้าท้องกับขาก็ได้นะคะ รับรู้ความรู้สึกยืดนะคะของร่างกายนะรู้สึกตรงไหนในท่านี้เราจะยืดหลายๆส่วนมากเลยนะคะยืดแฮมสตริงข้างซ้ายด้วยนะคะรู้สึกตึงใต้ขาซ้ายเข่าซ้ายมากเลยนะคะยืดสะโพกขวาแล้วก็รู้สึกตึงแน่นนะคะที่กล้ามเนื้อสะบักนะ หายใจเข้าครั้งต่อไปยกหลังขึ้นมายกอกขึ้นมาดึงข้อมือลงค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะค่อยๆคลายมือออกคลายขาออกนะคะผ่อนคลายแกว่งขา เราเปลี่ยนข้างนะ ขยับขาขวามาตรงกลางแบบนี้แล้วเอาขาซ้ายขึ้นมาทับไว้นะคะถ้า ทำได้งอเข่าเข้ามา เอาเข่าซ้อนกันเลยนะคะดันเข้าไปอย่างนี้ให้เข่าซ้อนกันใครทำได้ดึงส้นเท้ามาใกล้ๆสะโพกเลยมือซ้ายวางที่พื้นนะคะข้างสะโพกซ้ายชูมือขวาขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอียงตัวมาทางซ้าย สไลด์แขนซ้ายไปเรื่อยๆไปให้ลึกที่สุดเท่าที่ไปได้เลยเปิดอกขวาไหล่ขวาขึ้นไปแขนขวายืดศอกให้ตึงนะคะ กดสะโพกขวาลงไปด้วยนะรู้สึกยืดตั้งแต่สะโพกขวาขึ้นไปนะคะจนไปถึงปลายมือขวาเลยนะระวังหัวไหล่ข้างซ้ายไม่ดันมาข้างหน้าแบบนี้นะไม่ดันไม่บิดตัวมาแบบนี้ค่ะหัวไหล่ขนานกันแล้วก็ผ่อนคลายหัวไหล่ข้างซ้าย ยืดแขนตึงจะ ยืดมากขึ้นแต่ถ้าใครไม่ไหวนะคะมีความรู้สึกว่าไหล่ติดมากนะคะสามารถงอแขนแบบนี้ได้นะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าครั้งต่อไปนะคะค่อยๆดันตัวขึ้นมามือซ้ายผลักพื้นนิดนึงลากมือกลับมาชูมือขึ้นหายใจเข้า มือซ้ายวางที่พื้นด้านหลังหายใจออกค่ะหันตัวไปทางซ้ายลดมือลงมือขวาจับเข่า มือซ้ายไปด้านหลังสะโพกเลยยืดหลังขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆบิดตัวไปทางซ้าย หายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกมือดึงเข่าแล้วส่งแรงบิดไปอีกเล็กน้อยนะคะ ตามองข้ามไหล่ซ้ายไปด้านหลังเลย หายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะกลับมาตรงกลางชูมือขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะมืออ้อมมาจับไหล่ขวาสะบักขวามือซ้าย <laughs> มือขวาจับไหล่ซ้ายสลับกันเนาะแบบนี้เลย จับเข้ามาให้ลึกๆเสร็จแล้วปล่อยมือนะคะตั้งแขนขึ้นมาค่ะ หลังมือแตะกันไว้แบบนี้ถ้าทำได้มือขวาบิดมาจับข้อมือนะคะ หายใจเข้าค่ะยืดหลังยกอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังโก่งสะบักกดข้อมือลง หายใจเข้าค่ะยืดหลังยกอกขึ้นเงยหน้าขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังโก่งสะบัก กดข้อมือลง ขออีกหนึ่งรอบหายใจเข้ายืดหลัง ไหลขึ้นมายืดอก ยกศอกขึ้นสูงสูง หายใจออกค่ะกดข้อมือลงโก่งสะบักออกไปรู้สึกยืดที่สะบักข้างหลังมากๆเลย หายใจเข้ากลับมาตรงกลางลำตัวตรงตามแนวธรรมชาติเลยนะ หายใจออกค่ะกด มือซ้ายลงมา กดโฟร์อาร์มข้างซ้ายลงมา กดลงมาเท่าที่ได้นะคะ ให้รู้สึกตึงๆแต่ทนได้อย่าให้เจ็บหรือปวดจนเกินไปนะคะไม่กดลงมาแล้วไม่เอียงตัวตามแบบนี้นะหัวไหล่สองข้างยังคงขนานพื้นไว้ลงมาเท่าที่ได้เลย หายใจเข้าหายใจออกใครไหวนะดึงไปทางซ้ายนิดนึง ดึงไปทางซ้ายไม่ต้องหันตัวตามไปไม่ต้องบิดไปเนาะตัวอยู่นิ่งไว้ หายใจเข้าลึกออกยาว กลับมาตรงกลางค่ะตั้งแขนขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกค่ะเหยียดแขนซ้ายออกไปแขนขวาล็อกไว้ที่ข้อศอกเลยหายใจเข้าหายใจออกค่ะดึงแขนเข้ามาหาตัว แล้วหันหน้าไปทางซ้าย แขนซ้ายยืดให้ตึงศอกตึงนะคะ รับรู้ความรู้สึกยืดที่ด้านนอกไหล่ซ้าย กลับมาด้านหน้าตรงกลางเปิดแขนออกไปค่ะหายใจเข้า หายใจออกลดมือไปด้านหลังประสานมือไว้ ประสานมือแบบนี้นะคะกำให้แน่นๆเลยนะงอข้อศอกเล็กน้อยนะดึงข้อมือลงยืดหลังแอนอกเปิดไหล่หายใจเข้า หายใจออกพับตัวไปด้านหน้าจากข้อพับสะโพกค่ะเอาหน้าท้องลงมาหาขา ใครทำได้นะคะก็กดลงไปได้เลยทิ้งน้ำหนักนะคะของลำตัวช่วงบนไปที่ขาได้เลยนะคะยกแขนขึ้นให้สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลย สามารถเอาคางเกยเข่าไว้ได้เลยนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลายนะคะรับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ ด้านนี้นะก็ตึงมากๆเลยนะใต้ขาขวานะคะ บางคนถ้าสะโพกตึงจะรู้สึกยืดนะคะที่สะโพกซ้ายแล้วก็รู้สึกตึงที่สะบักไหล่ หายใจเข้าครั้งต่อไปค่อยๆยกอกขึ้นค่อยๆดึงข้อมือลง ค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะคลายมือออกคลายขาออกนะคะผ่อนคลายแกว่งขานิดนึง ต่อไปนะคะเราจะกางขาออกนะคะ90 องศานะคะประมาณ 90-100 องศาเนาะใครจะ กว้างมากกว่านั้นก็ได้นะคะ อย่างนี้เนาะ90 องศาเลย นั่งบนกระดูกรองนั่งเหมือนเดิมพับตัวไปด้านหน้านิดนึงยกกล้ามเนื้อสะโพกออกก็ได้นะคะแล้วก็ให้กระดูกรองนั่งเนี่ยมันชิดพื้นมากที่สุดเลยเหมือนเดิมเลยถ้าใครไม่สามารถยืดหลังได้นะคะหาเบาะหรือบล็อกมาหนุนสะโพกไว้ได้เลยนะ นิ้วเท้าให้ชี้ขึ้นไปหาเพดานเลยนะคะเราไม่ปล่อยลงแบบนี้เนาะ ให้เฟกข้อเท้านิดนึงจะได้กระชับกล้ามเนื้อนะคะ เราจะหันตัวไปทางขวาหันตัวมาทางขวาแบบนี้ให้สะดือชี้ไปที่เข่าขวาเราจะยืดข้างขวาก่อนเนาะหายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่ะค่อยๆเดินมือไป เดินมือไป พับตัวลงจากข้อพับสะโพก แบบนี้นะพับจากข้อพับคือแบบนี้นะคะ ข้อสะโพกเป็นจุดหมุนเรานึกถึงว่าหลังเป็นแผ่นไม้กระดานแล้วเราพับลงมาแบบนี้ ถ้าเราแบบนี้ ไม่ได้ใช้ข้อสะโพกเลยเนาะเป็นการงอหลังลงมานะ ยืดอกยืดหลัง แล้วค่อยๆพับลงมาค่อยๆเดินมือไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ไปได้เลย หายใจเข้า หายใจออกถ้าไหว ค่อยๆหย่อนข้อศอกลง หายใจเข้า หายใจออกถ้าไหวค่อยๆหย่อนศอกลง หน้าท้องมาติดหน้าขา หน้าท้องไม่ห่างจากหน้าขาแบบนี้ห่างจากหน้าขาให้เอาหน้าท้องเข้ามาหาหน้าขา ถึงหรือไม่ถึงจะไม่ติดก็ได้ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าตึงมากๆแล้วเข่าเขาจะงอขึ้นมาเองก็ไม่เป็นไรไม่ต้องฝืนนะคะให้งอขึ้นมาได้นิดนึง ค้างไว้ตรงนี้หายใจเข้าลึกออกยาว ใครที่สามารถวางศอกได้แล้วเนาะ ก็ ลองกางศอกออกไปด้านข้างแล้วก็ ทิ้งลำตัวลงมา ใครทำได้สามารถวางหน้าผากที่หน้าแข้งได้เลยไม่ได้ไม่ต้องฝืน นะพยายามนะคะเฟล็กข้อเท้าไว้ตรงนี้นะคะ จะได้ยืด ที่น่องยืดที่เอ็นร้อยหวายยืดที่ฝ่าเท้าด้วยนะคะ อันนี้ยืดแฮมสตริงนะคะ รู้สึกตึงที่ด้านหลังขามากๆเลยนะคะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังปวดขาแล้วก็ลดอาการบวมได้นะ ใครไม่ได้นะคะก็ยกไว้แบบนี้ไม่จำเป็นต้องฝืนร่างกาย ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาไต่มือกลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกค่ะหันตัวมาทางซ้ายสะดือชี้ไปที่เข่าซ้ายนะ ยืดหลังยืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเดินมือไปพับตัวลงมาจากข้อพับสะโพกเหมือนเดิมเอาหน้าท้องมาหาหน้าขา ใครได้ค่อยๆหย่อนศอกลง หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆพับตัวลงมาเท่าที่ได้นะคะข้อเท้ากระดกไว้รู้สึกตึงที่ หลังขามากๆเลยนะ ยืดเอ็นร้อยหวายด้วยยืดฝ่าเท้าด้วย ใครวางศอกได้นะคะลองกางศอกออกขยับไปด้านข้างเราค่อยๆผ่อนหน้าผากลงมา หายใจเข้าลึกออกยาว กล้ามเนื้อหลังขาต้นขาด้านหลังเราเรียกว่าแฮมสตริงนะคะ ซึ่งเขาเกาะอยู่ที่กระดูกรองนั่งนะถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อมัดนี้เขาตึงตัวนะคะ เขาก็อาจจะไปดึงรั้งให้เชิงกรานเราหงายไปทางด้านหลังเนาะเขาเรียกว่า posterior pelvic tilt นะทำให้เชิงกรานไม่สมดุลนะแล้วก็ ทำให้กล้ามเนื้อหลังเสียสมดุลด้วยทำให้มีความเสี่ยงที่จะปวดหลังส่วนล่างด้วยนะเพราะฉะนั้นควรจะยืดทุกวันนะคะแฮมสตริงเนาะ หายใจเข้าครั้งต่อไปนะคะเงยหน้าขึ้นยกอกขึ้น หายใจออกค่อยๆเดินมือกลับมาตรงกลางผ่อนคลายนะคะเอาฝ่าเท้ามาประกบกัน ทีนี้เรา จะ ทำขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนาะ เอาแบบนี้ก่อนนะคะยังไม่ต้องดึงเข้ามาชิดนะคะ มือจับที่ข้อเท้าน้ำหนักอยู่ที่กระดูกรองนั่งยืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกพับตัวไปด้านหน้า เหมือนเดิม ทุกครั้งของการพับตัวเราจะพับจากข้อพับสะโพกเราจะไม่ใช้วิธีโค้งหลังลงมานะคะ พับจากข้อพับแบบนี้ เดินมือไปด้านหน้า ยืดไปให้สุด ค่อยๆผ่อนข้อศอกลงสบายๆหายใจเข้าลึกออกยาวนะคะรับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รับรู้ลมหายใจ ผ่อนคลายลำตัวช่วงบนแล้วก็หายใจสบายๆ ท่านี้เนาะก็จะช่วยให้ข้อสะโพกเขาค่อยๆคลายตัวออกนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อรอบสะโพกก็จะค่อยๆคลายตัวนะคะลดความตึงนะคะ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดมาที่ลำตัวส่วนล่างนะคะมาที่อุ้งเชิงกราน ดีสำหรับนะคุณผู้หญิงที่ชอบปวดประจำเดือนนะคะก็จะมีเลือดไหลเวียนมาที่อุ้งเชิงกรานเยอะแยะมากมายนะคะ ฝึกเป็นประจำนะคะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ช่วยบรรเทาอาการทางนารีเวชนะคะของผู้หญิงด้วยนะ ของผู้ชายฝึกก็ได้ประโยชน์เช่นกันนะคะ ผู้ชายก็มีอุ้งเชิงกรานก็มีอวัยวะของระบบสืบพันธุ์เหมือนกันนะคะ มีต่อมลูกหมากนะได้ประโยชน์เหมือนกัน ใครทำได้นะจะยืดแขนออกไปจะ วางหน้าผากลงไปก็ได้เลยเนาะ ในท่านี้นะหลังคอก็จะโค้งเล็กน้อยตามธรรมชาตินะมันจะไม่ตึงไม่ตรงมากนะคะไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้าครั้งต่อไปเงยหน้าขึ้น หายใจออกค่อยๆเดินมือกลับเข้ามา ผ่อนคลายเอามือรวบเข่าเข้ามาชิดกัน กอดเข่าไว้แล้วก็ค่อยๆนะคะคลายนะคะก้มลงมาเอาหน้าผากมาหาเข่า ค่อยๆคลายนะกลับมานั่งไขว้ขาสบายๆหายใจเข้าวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะบิดตัวไปทางขวาลดมือลง หายใจเข้า กลับมาตรงกลางชูมือ หายใจออกบิดไปทางซ้ายมือจับเข่าไว้ คลายนิดนึงสบายๆกลับมาด้านหน้าหายใจเข้าประกบฝ่ามือ หายใจออกค่อยๆลดมือลงพนมกลางอก นามัสเต ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาฝึกด้วยกันนะคะมาแชร์พลังงานดีๆร่วมกัน นะคะนำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปนะคะใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยค่ะสุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องทำเองแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ